โค้ชพลังจิต Spiritual jumping กระบวนการก้าวกระโดดสู่ชีวิตใหม่ อาจารย์สาธิตทำเพนสุขครูทางจิตวิญญาณยุคใหม่ ต่อเลยนะคะ ความคิดแบบปิ๊งแวบ Spiritual jumping ถือเป็นทางเลือกใหม่ของชีวิตเหตุผลที่ผมใช้คำนี้เนื่องจากมนุษย์เราเกิดมาภายใต้ชะตากรรมทุกรูปแบบเดิมๆ เป็นสิ่งที่เราต้องยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของตน เป็นสิ่งที่มนุษย์เราต้องประสบพบเจอจากผลของการกระทำแต่ปางก่อนชะตากรรมในศาสนาพุทธหมายถึงว่า เป็นไปตามกรรมส่งผลให้บุคคลต้องรับกรรม ซึ่งอาจจะเป็นทั้งกรรมดีและก็กุศลกรรมและกรรมชั่ว ที่เรียกว่าอกุศลกรรม ที่ส่งผลให้ทุกคนต้องเวียนว่ายตายเกิดอย่างไรก็ตามจากประสบการณ์แห่งการค้นพบชีวิตของผมมาเกือบตลอดทั้งชีวิต ผมพบว่ามีวิธีข้ามพ้น ข้อจำกัดในเรื่องกรรม ผมไม่ได้พูดถึงว่าแก้กรรม ผมไม่ได้พูดถึงการเบี่ยงกรรม แต่ผมพูดถึงการก้าวกระโดดของกรรม การก้าวกระโดดของกรรมคือกรรมเก่ายังคงส่งผล แต่กรรมใหม่ที่ยิ่งใหญ่กว่าทำให้กรรมเก่าส่งผลต่อชีวิตของคุณน้อยลงมากอย่างมาก กรรมใหม่แห่งการก้าวกระโดดของกรรมจะไปเปลี่ยนความทรงจำของจิตเดิม เหลือเพียงเศษกรรม บุคคลผู้นั้นจึงรับวิบากของ เหตุปัจจัยเล็กๆน้อยๆเท่านั้น การก้าวกระโดดของกรรมก่อให้เกิดกรรมใหม่ก่อให้เกิดปัจจัยที่มีผลแรงกว่าประดุจน้ำที่แห้งผากในห้วยหนองคลองบึงทำให้ฝูงปลาต้องตะเกียกตะกายบนโคลนตมที่ไร้น้ำหล่อเลี้ยงซึ่งหลายคนมีชีวิตเช่นนั้น ถ้ามีใครสักคนไปเจาะทำนบต้นน้ำต้นทาง แรงดันทำให้น้ำในเขื่อนทะลักยัง ทำให้ปลาน้อยใหญ่ที่กำลังกระเสือกกระสนเป็นผลของวิบากกรรมที่ส่งผลได้รับน้ำใหม่ที่เป็นสายธารเชี่ยวกรากทำให้หลุดพ้นจากการสูญเสียการทุกข์ได้ทันที อุปมาเช่นเดียวกันกับสิ่งที่ผมค้นพบ ผู้คนจำนวนไม่น้อยสามารถปลุกจากวาระกรรมเดิมได้ เพราะว่าการเข้ามาแทนที่ของกุศลกรรมใหม่ หรือความคิดใหม่ที่เกิดขึ้นฉับพลัน ความคิดแบบใหม่ที่ว่าปิ้งแวบ จู่ๆก็เกิดขึ้นเอง เหตุผลของความคิดใหม่แบบปิ้งแวบเกิดขึ้นในห้วงเวลานะศตวรรษนี้ หลังจากที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้มาแล้ว 2,600 ปีก็คือคลื่นแม่เหล็ก โลกเปลี่ยนแปลงอย่างรุนแรงที่สุดในรอบหลายแสนปี คลื่นแม่เหล็กโลกที่เปลี่ยนไปทำให้สนามแม่เหล็กของจักรวาลพลิกขั้ว บางคนก็บอกว่าเป็นการเปลี่ยนความถี่ใหม่จาก 7.83 เฮิรตซ์มาเป็น 11 เฮิรตซ์ บางคนก็บอกว่าทำให้โลกหมุนช้าลง หลายคนก็ลงความเห็นว่าการระเบิดในดวงอาทิตย์อย่างรุนแรงทำให้คลื่นแม่เหล็กและหรือพลังในดวงอาทิตย์ส่งแสงมายังโลกเราเกิดสนามแม่เหล็กในโลกอย่างรุนแรงซึ่งส่งผล ซึ่งยังยืนยันว่าผมยังยืนยันว่าทั้งหมดก็คือเรื่องเดียวกัน เป็นเรื่องที่ส่งผลต่อสรรพชีวิตในโลก แม้แต่การแพร่ระบาดของไวรัสอีโบลาในแอฟริกา ก็คือการเปลี่ยนแปลงของคลื่นแม่เหล็กโลก โรคหลายชนิดเกิดขึ้นในภูมิภาคต่างๆ ของโลกที่ยังไม่มีตัวยาแก้ เริ่มมีมาแล้ว แล้วก็จะมีในอนาคต เกิดภัยธรรมชาติไม่ว่าจะแผ่นดินไหวภูเขาระเบิดรุนแรงรวมทั้งหมด รวมทั้งการเปลี่ยนแปลงพันธุกรรมมนุษย์ ปัจจุบันมีพันธุกรรมใหม่เกิดขึ้นมีปัญหาทางด้านสมองปัญหาทางด้านเซลล์ทางด้านพฤติกรรมเช่นเด็กวัยรุ่นเด็กรุ่นใหม่เป็นออทิสติกโรค hyper เป็นต้นแต่ก็มีเด็กยุคใหม่หลายคนที่เกิดมาก็มีภูมิปัญญาสูงมากเรียกว่า indigo เด็ก indigo เด็กจากดวงดาวอื่นหรือ starseed เนื่องจากพ่อแม่ของเด็กกลุ่มนี้ได้รับคลื่นแม่เหล็กในช่วงที่ปฏิสัมพันธ์ทางเพศหรือในช่วงที่แม่ท้องเด็กที่เกิดมาจะฉลาดเหนือล้ำอย่างรู้จิตผู้อื่นได้เข้าใจโลกอยู่เหนืออารมณ์หรือความคิดของตนเองสามารถเข้าใจสัจธรรมของโลกและมีศักยภาพแฝงเร้นที่นำมาได้อย่างมากมาย อาจกล่าวได้ว่าสามารถใช้ศักยภาพสมองได้เกิน 10% ขึ้นไปด้วยเหตุนี้กระบวนการทาง Spiritual jumping หรือการก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณแบบช็อตเซลล์ช็อกจิตหรือช็อตดวงวิญญาณเป็นเรื่องใหม่ที่สุดในรอบสหัสวรรษนี้ ผมเคยศึกษาของงานของรอนฮับบาร์ดในเรื่องของ Dianetic เป็นการเปลี่ยนความทรงจำของคนเราด้วยการย้อนเข้าไปสู่ความรู้สึกเดิมย้อนอดีตซ้ำแล้วซ้ำเล่าขณะเดียวกันก็ใส่ข้อมูลความทรงจำใหม่เพื่อให้บุคคลที่กำลังหวาดกลัวบางอย่างบุคคลที่ผิดพลาดหรือประสบการณ์จิตที่เลวร้ายได้รับการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างสิ้นเชิงอาจได้ว่าเป็นวิธีที่ทันสมัยที่สุดในช่วงเวลาที่ผ่านมาแต่ผมคิดว่าวิธีการทาง Dianetic ยังไม่ช็อตจิตได้รุนแรงเท่ากับ Spiritual jumping ของผมหรือการก้าวกระโดดซึ่งเป็นวิธีที่เรียกว่าความลับสุดยอดของมนุษยชาติหรือว่า Super Secret เนื่องจากกระตุ้นเซลล์ที่เป็นพันธุกรรมโครโม X โครโมโซม X โครโมโซม Y 23 คู่ทั้ง 3 และทั้งชายและหญิงอย่างรุนแรงที่สุดทั้งนี้ ร่างกายคนเราประกอบด้วยเซลล์จำนวนมากมายมหาศาลแต่ละเซลล์มีนิวเคลียสในนิวเคลียสก็จะมีโครโมโซมที่ประกอบไปด้วยสารพันธุกรรมหรือยีนเรียงตัวกันคนเราจะมี 23 คู่หรือ 46 แท่งโดย 22 คู่เป็นโครโมโซมร่างกายและอีก1คู่ก็เป็นโครโมโซมเพศโดยเพศหญิงมีโครโมโซม 2 แท่ง XX ส่วนเพศชายมีโครโมโซม X 1 แท่งแล้วก็โครโมโซม Y อีก 1 แท่งก็เรียก XY การที่ร่างกายถูกกระตุ้นอย่างรุนแรงด้วยวิธี Spiritual jumping หรือการก้าวกระโดดทางจิตวิญญาณนั้นเป็นการกระตุ้นข้อต่อกระดูกหรือที่เป็นศูนย์รวมของเซลล์ประมาณเซลล์ประสาททั้งหมดซึ่งเชื่อมกับต่อมกลาง สมองหรือต่อมแกนดูล่าแล้วก็ไปกระตุ้น spark ต่อมไพเนียลกับต่อมพิทูอิทารีสิ่งที่เกิดขึ้นจากการกระตุ้นดังกล่าวจะไปเชื่อมต่อจูนสมองแห่งอัจฉริยะหรือสมองแห่งพุทธะให้เกิดความรู้แจ้งในตัวเอง แม้เป็นการกระตุ้นเพียง 11 วินาทีแต่จะเปลี่ยนชีวิตชั่วนิรันดร์ กระบวนการของดวงวิญญาณจะเกิดการสั่นสะเทือนในลักษณะที่คิดใหม่มีความเชื่อใหม่เข้าใจใหม่และดำรงอยู่ในความคิดเชิงบวกอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนทำให้พลังงานเก่าที่เราเรียกว่ากรรมหรือวิบากกรรมที่กำลังส่งผลอยู่ลดทอนโดยฉับพลันแต่การเข้าสู่กระบวนการใหม่นี้ ต้องใช้บุญหรือใช้ความคิดด้านบวกจริงๆชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลฉะนั้นการทำ Spiritual jumping อาจต้องใช้เวลาฝึกฝนหลายครั้งหลายหนหรือไม่น้อยกว่า 3-4 ครั้งมิฉะนั้นจะไม่ได้ผลอย่าง 100% ที่สำคัญต้องอยู่ในการดูแลของผู้เชี่ยวชาญเพราะถ้าใส่ข้อมูลผิดในช่วงเวลาที่จิตเปิดใส่ข้อมูลขยะใส่ข้อมูลด้านลบจะมีผลต่อผู้นั้นโดยไม่รู้ตัวแทนที่จะได้รับกุศล หรือความคิดด้านบวกมันก็กลับมาเป็นการได้รับพลังงานทางลบแทนจะเกิดอาการวิปลาสแล้วทางจิตและทางสมองหมดโอกาสเปลี่ยนแปลงโชคชะตาชีวิตไปเลยเหตุผลที่ผมพยายามนำสิ่งที่เรียกว่าความรู้อันยิ่งใหญ่ของจักรวาลมาตีแผ่ถ่ายทอดให้กับมวลมนุษยชาติในเวลานี้ ตรงนี้เพราะผมตระหนักรู้ดีว่านี่คือหนทางที่จะวิวัฒนาการมนุษยชาติไปสู่ ยุคที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิมมนุษยชาติจะเข้าใจถึงเรื่องบาปบุญคุณโทษมีสติปัญญาอันงดงามรวมถึงเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ มากกว่า ยุคใดๆ